บทที่แปดบทสวดธรรมจักรกับประวัตสูวรเอวเมสูตรตังเอกังสมยังพระควาพาราณาสียังวิหารตอิอิสีปะเตนะมิขาทายเยตันตะโขพระควาปัจัวคีเพิกุอามันเตสุเทวเมภพิกเวอัตาวัพระชิเตนะนะเสวิตภาโยจจยังกาเมสุกามะทุขติกานุโยโคฮินโนขโม โวผูชนะนิโกอนณาิรียออนันทหัตนิโตโยจายัมอตตะกิะมะฐานุโยโคหทุโโอ,อนณริโยอนันทหัตหิโตเอเตเตพิขเวอุโคอันเตอนุปัคคมะวชิมาปฏิปาทาตถา คาเตนะอภิสมพุทธ,ธาจะขุกรณียะกรณีอุปสามาัยะอภิญยายสัพุทายะนิพานายะสังวัตติกัตามาจะสาพิกเวมาชิม,มาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสมพุทธ,ธา จกขูกรณียะยกรณีอุปสมัยยะอภิญยาสะโพธายะนิพพานายะสังวตติอายะมีวะอริโยอัถังพิโกมัคโคเศระทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังโปสัมมาวจจะสัมมากรมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวานโยสัมมาสติสัมมาสมาธิยะอะยังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัพพุทธาจักขูกรณียะยกรณีอุปสมัยยะอภิญยาสะโพธายะนิพพานายะสังวตติ นิทางโคปะน,นะพิกเวทุกขงังอริยสัจชังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขาอรัะประนันติทุกขงังโสกปะพิเทวะทุกขะโทมะนาสุป,ปายาสาปิทุกขาอปิเยปิสัปปโยโคทุโคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยปิชังนละพระต,ตับปิทุกขงังสักเคเตนะปจจุด ปทานักขันทาทุกขาทิทางโผปณะปิกเวทุกขาสัมมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโโนภิกานันทิราคะชันหะขาตาตันตะตันตาที่นันที่นีเสยยะทิถังกามาตัณหาภาวะตัณหาวิภาพะตัณหาทิทางโผปณะพิขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจะ อรยสัจจังโยตัสสาเยวะตันนะหายะเอสเสเอเสะสาวิหะวิราขนิโรจาหาัวปัญณะสักโขมุติอนารโยอิทงังโขปนะปิเขเวทุขานิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะมีว่าอริโยอิทังคิโกมัคโคเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังก oh Aww, mmm, ere, ot ัปโปสัมมาวจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาอิไวยโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังเตเมพิคเวบุเตนุสุเตสุโสมเมโสจะขงุทธาปฏิยานาุทธาปฏิมัญญาุทธาปฏิวิชาอุทธาปฏิอโลโกอุทธาปฏิทังโคปันิี้ทางทุกขังอริยสัจจังปริเนยัมติ เมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธะปิยานังอุทธะปะธิปัญญาทธะปัธิวิชาทธะปัธิอะโลโกอุทธะปะธิตังโขปพันิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิคเวบปเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธะปิยานังอุทธะปะธิปัญญาอุทธะปะธิวิชาทธะปัธิอะโลโกทธะปัธิตุพิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังติเมพิคเวอุปเพ อนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุทธาปฏิยานัณุทธาปฏิปัญญาุทธาปฏิวิเชาุทธาปฏิอโลโคุทธาปฏิตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังตับหาปหาตับพันติพิเมพิขเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุทธาปฏิยานัณุทธาปฏิปัญญาุทธาปฏิวิเชาุทธาปฏิอโลโกุทธาปฏิตังโขปนิธังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุท่ปปฏิยานังท่ปปฏิปัญญาท่าปฏิวิชาอ oui, ุท่ปปฏิอะโลโกท่าปฏิอิทังทุกขันิโรธโทอริยสัจจันติเมพิคเวบุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขงุท่ปปฏิยานังท่ปปฏิปัญญาปะฏิท่าปฏิวิชาท่ปปฏิอะโลโกท่าปฏิตัางโขปนิทางทุกขันิโรธโทอริยสัจจังสัจจิกาต่อ ันติเมพิขเวบุเพนุสูเตสุธรรมเมสุจากหงุทธาปิยานังทธาปฏิปัญญาวกะวิชชียทธาปฏิวิชาวทธาปฏิอโลโคอุทธาปฏิตังโผปานิทังทุขานิโรโทอริยสัจจังสัจชิกะตันติเมพิขเวบุเพนุสูเตสุธรรมเมสุจากหงุทธาปิยานังทธาปฏิปัญญาวกะวิเชียทธาปฏิวิชาวทธาปฏิอโลโกอุทัาปฏิตัปานิทางทุขานิโรท่ามิีนปฏิปทาอริยสัจจังติเมพิขเวอุปเพนุสุเตสุธรรมเมสุจากหงุทธาปิ ยนังภูธาปฏิปัญญาธัปฏิวิเชาธัปฏิอโลโูปูธัปฏิตัปโคธาปฏิทางทุขานิโรธะอามินีปฏิปทาอริยสัจจังวะภาเวตัพันติเมพิขเวเพนุสุเตสุธรรมเมสุจะคุงภูธาปฏิยานังภูธาปฏิปัญญาธัปฏิวิเชาธัปฏิอโลโูปูธัปฏิตัปโคปฏิทางทุกขานิโรธาขามิหนีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิขเวเพนุสุเตสุธรรมเมสุจะคุงภูธาปฏิยานังภูธัปฏิปัญ ปัญญาอทะปะทวิชาทะปะทอโลโก,โกุุทปะที่ยาววากีวจัจเมพิขเวอิเมสุจตโตส,สุอริยสัจเจสุเอวัติปริวตังทวาทาสาการังยะถาภูตังยานาทสนังนสัสวิสุทังอาโหสิเนวะตาวาหังพิขเวทสัสเทวเกโลเกสมาราเกสัพัมมะเกสัสมาณะพัมมะนิยา ปะยะปะชายะส,สะเทสะเทวามนุษยยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิ์อริสมุทโธปัจจัญญาสิงยะ,ยะโตจะโคมนพิคเวอิเมสุจตุสุอริยสัตอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทักาการังยะถาภูตังยะนะทัสนงังสุวิสุทงังอโหสิอาทาหังพิคเว สัทวะโลเกสภามเกสพามเกสสามนาปัมมะนิยาปชายะสัทวะมนุสัยยะอนุตรังสมัมมาสัมโพธินอธิสม iri, ัสมพุทโธปัญจญาสิงยานัานนาปะปัณเมทัสนังปุถะปาทิอัคุมปาเม е, วิมุติอาอยะมันติมาชาตินถิธานิุนภะโวติอิธมะโวจา พระวาอัตมนาปัจาจวาคียาพิโคพระขาวโตภาสิตังอภินันทุงอภินันทุงอมัสสมิจจะปาะเวทยาการนัสมีพันยะมานอีอายะสมะโตโกธันยะสะวิราชังวิตามรางมมังธรรมจักภุมอุทาปาธิยังกิจจิสมุทยะธรรมังสัพพันตัง นิโรธธรรมมันติปวัติเตจะภาวจะภาวะจะภาขวตาธรรมะจักเยกุมมาเทวาสัทมนุสาเวสุมเอตัมภควัตตาภาราสียงอิสิปัตะตเนมิขะทายอนุตรังธรรมะจักการปวัติตังอปติวัติยังสมะเนนนวาธรรมะเนนะวาเทวนาวา,เวา,ามเรณนนวาพม มุนาวาเกณฑ์นจ,จิวาโลกาสมิติคุมพานังเทวานังสัททังสุตวาจตุมรหาราชิกาเทวสัทธมโนสาเวสูงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัททังสุตวาตาวติสาเทวสัทธมโนสาเวสูงตาวติสานังเทวนังสัททังสุตวายามาเทวสัทธมโนสาเวสุงยามานางสัทธยามานางเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวสัทธมโนสาเวสุงตุสิตามานัง สุติตาสุตุสิตานางเทวนางสัทธังสุตวานิมาราติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานารตินางเทวนางสัทธังสุตวาปรามินิปรานิมิตาวสัติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรานิมิตาพัสัตวตีนางเทวศัทธังสุตวาธรรมกายิกาเทวสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสิยัง อิสิปเตนะมิขาทายะอ,อนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสม,าาม,มะเนาาเนะว,วาพรมมะเนนะวาเทเวนะวามะเรณนะวาพุมุนีวาเกจนาจิวาโลกสมิติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมโหตเตนะยาวะาพัมมะมโลกาสทัทโธอะค อาภูคันคันชิยัยนชะจะพทะศสัส,สะหัศส,สีโลกาธาตุสังกปิสัปปะกปิสัมปะเวทิสัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลกเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานางังเทวานุภาวังอัฏฐโคภคะวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวาตโคโกทันโยอัญญาสิวโตโพโกทัน โยติปิตาปิติหิหังอายะสมัโตโกทันยะสะอัญญาโกทันโยเทวะวะนามังอะหูสีติ